เวลเวลอยู่แยกอยู่ทางมันหน่อยขึ้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเนาะค่ะ
ไอ้หลงเราไว้ขึ้นเวลเวลดูขึ้น
อันไว้อ้วนละแม่บ่อิ่มแม่
มื้อนี้กามาพบพ้อกับอิหล่าบ้านนา ชาแนล เนาะค่ะ อยู่ในครัวบ้านพักแสงทองฟินแลนด์เนาะค่ะ มื้อนี้กะกำลังเฮ็ดกับข้าวนะคะตำบักแตงจ้ะ <laughs> ว่าจะตำบักแตงเนาะค่ะพี่ ตำบักแตงกินสวยค่ะ อันนี้จะซับซับซับค่ะนี่ ซับเป็นตอนตอนลูกเต๋านะคะ ตอนนี้เนาะค่ะ ตอนนี้
บอกกินข้าวแล้วบ่
พากันมา ตอนนี้พากันมาเฮ็ดกับข้าวอยู่ครัวเนาะค่ะมื้อนี้บ่แม่นมื้อไลฟ์สดเด้อค่ะพี่น้อง
บ่คันบ่กินนี่ทอดไข่นี่นี่กินบ่ซั่นดอกกับผัดกะเพรา อาซั่นโอเค คันกินแล้วคันบ่กินนำอีกนะ
แม่ต้อยโทรหาไผน้อ
เข้าหาเธอแล้ว
<laughs> โทรหาลูกชายบ่
เออ
ชายตุ้ยนั่นบ่
โอ้ โอ้ จ้า
<laughs> เออ ภาษาบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง
ใช่เอาเงิน
เออรอดนะ
ภาษาบ้านเฮาก็พากันเออพากันหือเนาะค่ะ
นั่น พ่อเอิ้นพ่อเอิ้นลูกชายสิโทรหานายตุ้ยว่ากินข้าวแล้วบ่ว่าซั่นดอก
นี่อย่างนั้นว่ะ
อ่าเพิ่นมาเอาถ้วยอยู่ในครัวน่ะว่าหั้นจ้ะ เพิ่นมาเอาถ้วยอยู่ในครัวอยู่นะจ้ะน้องน้องตุ้ยเพิ่นก็ กินไปแล้วจ้ะถามเพิ่นอยู่ว่าถ้าเอากับข้าวบ่เพิ่นว่ามีอยู่เพิ่นว่านะจ้ะ ตอนนี้เนาะค่ะมื้อตอนนี้ก็มื้อนี้ค่ะบ่แม่นมื้อไลฟ์สดเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าเราก็ได้มาเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะให้ทีมงานเรากินเพราะว่ามื้อนี้เราพากันทางแม่ต้อยกับแม่เตี้ยเนาะค่ะช่วงเช้านี้ก็พากันเก็บของเมี้ยนของบริเวณในหน้าห้องน้องตุ้ยเนาะค่ะบริเวณเพิ่นจะ เพิ่นจะมารื้อนะคะพี่น้อง ก็เลยได้พากันมาเฮ็ดกับข้าวตอนสวยเนาะค่ะให้ทีมงานได้กินกันค่ะ
ของกินอยู่แม่นบ่ข้าว
ค่ะแล้วก็อีกจักหน่อยเนาะค่ะอีกจักหน่อยทางหัวหน้าเพิ่นเนาะค่ะกับน้องเอเพิ่นจะไปซื้อกับข้าวอยู่เนาะค่ะ
เอาจังไดสิเอาให้ เอาแม่นบ่ หาลางเที่ยอั่นเอาให้แล้วบ่กินนะก็เลยถาม
เพิ่นจะเอามาเฮ็ดต้อนรับแขกก็เลยอิหล่าบ้านนากับแม่ต้อยกับแม่เตี้ยก็เลยต้องรอรอเฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นเนาะค่ะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยจะมาเบิ่งกันค่ะพี่น้องว่าเราสิเฮ็ดกับข้าวเมนูอิหยังเนาะค่ะต้อนรับแขกจ้ะ ยำบักแตงตำสวยกันค่ะพี่น้อง ตอนนี้แม่เตี้ยเพิ่นก็กำลังผัดอยู่ค่ะ
เสร็จแล้ว
โอ้ผัดหยังน้อ
แต่เขาเข้าทวนทวน
<laughs> นี่เนาะค่ะ กับข้าวสวยค่ะ แม่ต้อยเพิ่นจัดแล้วเรียบร้อยค่ะกะเพรากะเพราหมูว่ะจ้ะ
กะเพราไก่
อ๋อกะเพราไก่
โอ้ยกะเพราหมู
โอ้ยรู้เอากระได
อัน
กะเพราหมูค่ะกะเพราหมู
ผู้เฮ็ดผู้หนึ่งเนาะค่ะแต่ผู้เสิร์ฟผู้หนึ่งเพิ่นก็เลยหลงค่ะนี่ค่ะกะเพราหมูไข่ดาวจ้ากับข้าวสวยให้ทีมงานเฮาเนาะค่ะพี่น้อง อ้าทางนี้อิหยังเนาะบัดนี้
ทอดกระเฉ
บู๊ผักกระเฉดจ้ะพี่น้องผักกระเฉดใช่ไหม
ด
เออไข่ดาว
มีหาห้อง
เบ้ยผู้สาวคือทอดไข่ดาวงามแท้เนาะ
ธรรมดาล่ะเนาะ
อือเอ้ยฝีมือแม่ต้อยค่ะ
คักแท้ดอก
ฝีมือแม่ต้อยทอดค่ะ
ย่องอย่าคล้องดิ
เอาหมู่บ่ย่องก็ย่องเจ้าของตัวเนาะ
จ้า ค่ะสวัสดีแม่ต้อยจ้า
เอา สวัสดีค่ะข้าจะบอก
<laughs> อ๋อ มื้อมื้อนี้มื้อนี้เนาะค่ะมื้อนี้ก็พากันมาโอนอัวอยู่ในครัวช่วง ช่วงเที่ยงเนาะค่ะช่วงบ่ายๆค่ะอันนี้แม่แม่แม่เตี้ยเพิ่นกำลังจะหมัก หมักไก่ไว้ท่านึ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ
ข้าจะบอกน้ำมูมักมักไปติ
เดี๋ยวพาพาเบิ่งบรรยากาศตอนนี้เนาะค่ะอันเป็นลมๆมาค่ะคือจั่งไอ้พายุจะเข้าอีกแล้วเนาะค่ะพี่ นี่ค่ะพี่น้องตอนนี้เนาะค่ะลมแรงแรงค่ะ คือจั่งพายุกำลังจะมาเนาะค่ะ อันนี้ค่ะอันนี้ผักเม็กประจำหมู่บ้านประจำบ้านเด้อค่ะนี่ผักเม็กประจำบ้านพักค่ะนี่ ต้นนี้ต้นผักเม็กของคุณยายเนาะค่ะแบบแซ่บค่ะทีมงานเราเด็ดจนจะบ่ปลงแล้วค่ะพี่น้องเบิ่งโลดค่ะพู้น <laughs> มันแซ่บเนาะค่ะมันบ่ฝาดค่ะ แซ่บๆค่ะ อันนี้ก็ด้านหน้าบ้านเนาะค่ะตอนนี้ทีมงานของเรามิดอิงติ่งค่ะพี่น้อง มิดอิงติ่งบ่เหลือไผเลยเนาะค่ะยังกะยังแค่คอนวอยเนาะค่ะ นี่ค่ะยังแค่คอนวอยเนาะค่ะเพราะว่าทีมงานเรากลับบ้านเบิดแล้วเนาะค่ะนักดนตรีนักร้องกลับบ้านเบิดแล้วค่ะพี่น้องมิดอิงติ่งเลยค่ะนี่ เดี๋ยวจักหน่อยเราจั่งอวยไปด้านครัวกันต่อเนาะค่ะเพราะว่าตอนนี้น้องเอกับหัวหน้าแพรวเนาะค่ะเพิ่นไปซื้อกับข้าวมาต้อนรับแขกจะเป็นผู้ใดรอลุ้นรอชมกันค่ะ ค่ะตอนนี้เนาะค่ะก็ได้กับข้าวมาแล้วกำลังจะเฮ็ดเมนู ต้มไก่เนาะค่ะ
สวัสดีครับ มาซอยมาซอยในครัวครับ
พ่อครัวค่ะ ทางทางพุ่นกำลังซอยจุอยู่ค่ะ <laughs> แม่ต้อยกับแม่เตี้ยซอยเนื้ออยู่เนาะค่ะซอยเนื้อจุ ทางนี้เนาะค่ะก็ได้ไก่บ้านจากไก่บ้านมาว่า ต้มว่าจะต้มเนาะค่ะต้มต้มส้มค่ะ ต้มข่า เดี๋ยวก็สิไปข้างหม้อเนาะค่ะ ไว้ท่าเพิ่นให้เพิ่นฟักเป็นตอนแล้วก็จะไปต้ม ไปเบิ่งน้องเหมอกำลังเฮ็ดหยังอยู่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ยเลี้ยง
เนี่ย
เลี้ยงมาหน่อยพุ่น
มันมันมันดัน
เบิ่ง
ลง
เบิ่งสมาชิกใหม่แม่ต้อยค่ะพุ่นนะเบิ่งหน้าเพิ่นน่ะใส่ล่ะ ปุ้มปุ้ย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  ก็สั่งให้เลยพี่น้องเบิ่งลูกชายแม่ต้อยค่ะลูกชายลูกชายหล่า ชายหล่าแม่ต้อยค่ะพุ่นน่ะเว้ยพุ่นน่ะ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 ชายหล่าแม่ต้อยค่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ เอ้ยเพิ่นได้มาใหม่เนาะค่ะตาซังตาซัง
ผู้หญิง
พุ่นน่ะ น้องเมอนั่งเล่นนั่งเอาน้องเนาะค่ะน้องเมอเอาน้อง พุ่น โอ้ผู้หญิง <laughs> ลูกสาวหล่าลูกสาวหล่า ลูกสาวหล่าแม่ต้อยพุ่นเบิ่งเพิ่นเล่นกับอ้ายเพิ่น ได้ล่ะ เบิ่งเพิ่นเล่นกับอ้าย เอ้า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  <laughs> เดี๋ยวอวยไปเฮ็ดกับข้าวกันต่อเนาะค่ะ
มาเอาออกนะ
ค่ะเดี๋ยวจะพามาเบิ่งเนาะค่ะ กับข้าวเรามื้อนี้เนาะค่ะ
โอเค
ต้มไก่บ้านจ้าพุ่นน่ะ
จ้า จ้า
ทางนี้ก็เป็นหนึ่งไก่เนาะค่ะ
นี่สีดำ
ไว้ไปทางนี้ค่ะ อันนี้ก็รวนค่ะ รวนเนื้อเนาะค่ะ
โอ้เห็นอร่อย
รวนเนื้ออันนั้นก็เป็นลาบจ้ะทางผมก็เป็นลาบ
โอ้ยอย่างขอเฮา
ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งเอาลาบ เอาอันนั้นมา
เตรียม
ปิดโอ้
ผู้สาวหน่อยสู้อย่าง
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นลาบเนื้อเนาะค่ะ เพราะว่าอีสานภาคอีสานของเราเนาะค่ะพากันกินเนื้อค่ะ ค่ะตอนนี้เนาะค่ะ
ว้า
ตอนนี้ที่แม่ครัวของเฮาเนาะค่ะก็พากันเฮ็ดกับข้าวแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเฮ็ดกับข้าวไปให้ทีมงาน
ไปมาแล้ว
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
บ้าวโจบ้าวโจ
ย้ายแหลมกับมาพี่น้อง
บ่ อ๋อ
ยายแหลมบ้าวโจมาเมิด
ยายแหลม
นี่เอากับเขาไปให้เห็นย้ายแหลมครับผม
ยายแหลมบาวโจเนาะค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเพิ่นจะมาไลฟ์สดขายตั๋วนะคะพี่น้อง
โอ้แม่เอฟ ซี ตัวจริงที่สุดน่ะ
นี่ค่ะ
ไม่ใช่ยายแหลมอ่ะ ว่า
ไอ้ผักเมกค่ะผักเมกจะเอาไปกินกับลาบเนาะค่ะเพราะว่าหัวหน้าเพิ่นสั่งลาบจ้ะพี่น้องลาบกับจุเนาะค่ะ
แม่เฒ่าเป็นเป็นเอฟซีเราดิ บอกเจ้ามาขวกิน
กับล้วนเนื้อขาลังจ้ะพี่น้อง
ยายแหลมยายแหลม
ล้วนเนื้อขาลายเนาะค่ะไอ้กับต้มลากาอีหลาบ้านนาก็เลยต้มไก่ไก่บ้านเนาะค่ะพี่น้องสามโตหม้อใหญ่ๆเนาะค่ะไปเสิร์ฟให้ทีมงานเพิ่นแล้วเนาะค่ะมื้อแลงเพิ่นก็จะไลฟ์สดชมฟรีเด้อค่ะพี่น้องจังได๋มื้อนี้เนาะค่ะที่แม่ครัวของเฮาเฮ็ดกับข้าวให้ไอ้ต้อนรับแขกแล้วเรียบร้อยบัดทีมแม่ครัวเฮาก็กำลังจะกินข้าวแลงเนาะค่ะมาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวแลงมากินข้าวแลงกับลาบเนาะค่ะจังไดอิหล่าบ้านนาก็จะฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะมื้อนี้
ขวกินเนี่ย เออแต่ว่าบอล หมอยคน
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะ แล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลังก็คือแม่ต้อยเนาะค่ะ แม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์ค่ะ ฝากไว้นำค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เออครับกินข้าวเด้อครับ
ขออย่าไปกินลาบกันค่ะ